สายหย่อนนะครับ สายหย่อน เมื่อกี้วัดแรงไปหน่อย ขาดเลย สายมันบิดนะ ตึงๆเลย มีไซส์ไหม โอ้โห กิน โอ้ หลุด โอ้โห อีกแล้ว เอ้า อยู่ อยู่ครับ อยู่ โอ้ มีไซส์ไหม โอ้โห กินแบบ โอ้โห แรงดีนะครับ อ้าว มีไซส์อยู่นะ โอ้โห โอ้โห ผมเชียร์ลุงเจียวทำงาน หลังจากที่วัดว่าวกระเด้าลม โอ้โห เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนลูกพี่ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะดึงเขาขึ้นมาถ่ายรูปก่อนนะครับ ไม่ปล่อยนะ ชึบ ครับ อ๋อ ไซส์งามอยู่นะ นี่ เป้งเป้งเต็มท้อง นะ นั่นแหละ นี่เลย หมายคลองนะครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอครับ หัวเชื้อลุงเจียว